สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ TheCITIZEN กับผมประชาชูเจริญศิริ episode นี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับ Copilot Studio Agent Builder เป็นตัว lightweight นะครับ ตัวเบาๆเลยของ Copilot Studio ที่ใช้ในการสร้าง Agent หรือ เอ ไอ Chatbot ที่ทำงานแบบอัตโนมัติได้ เรียกแบบนั้นแล้วกันนะครับ หน้าตาของมันคล้ายคลึงกับ MyGPT เป็นอย่างมากผมดึง MyGPT ให้ดูนะครับ นี่คือหน้าตัว MyGPT ตอนคุณสร้างมัน พอเป็น Copilot Studio Agent Builder หน้าตาคล้ายกัน แหม เทคโนโลยีมาคล้ายกันถูกไหม ก็ลงทุนบริษัทแม่ลงทุนใน OpenAI ก็เอาเทคโนโลยีเขามาใช้ก็ทำให้ผู้คนคุ้นเคยหน่อยแล้วกันนะครับ หลักๆก็คือถ้าเกิดปกติแล้วถ้าเกิดคุณแชทคุยกับ Copilot ธรรมดาอยู่แบบนี้ถามตอบอะไรต่างๆนะครับ คุณอาจจะคิดว่ามัน general มากนะครับในการที่คุณจะถามแล้วก็เอาข้อมูลด้านนอกมา แต่ถ้าเกิดคุณมีข้อมูลด้านในองค์กรนะครับ คุณมีไฟล์อยากจะอัปโหลดอยากจะมี instruction สั่งเขาว่าเขาควรจะทำอะไรได้ตามเป็น step by step อย่างเช่นผู้ช่วยโครงการนะครับ นักวิเคราะห์การเงินนะครับ คุณสามารถใช้ตัว Agent Builder นี้ได้ แต่คุณจำเป็นต้องมี Microsoft สามหกห้า Copilot License สามสิบ เหรียญเท่านั้นนะครับผมถึงจะสามารถใช้ได้นะฮะ วิธีการใช้นะครับและวิธีการสร้างเราจะทำให้คุณดูเร็วๆนี้แต่ก่อนอื่นเราขอไปดูในรูปแบบ ซึ่งจะอธิบายว่ามันคืออะไรถูกไหมหน้าตามันอย่างเอกสารนี่เดี๋ยวผมแนบลิงก์ให้แล้วกัน มันก็บอกว่าเฮ้ยมันใช้ในการสร้างแบบไหนวิธีการเรียกเขามาใช้เรียกยังไง วิธีการทำของตัว agent เนี้ยเราเรียกว่า declarative agent นะครับใช้ในการบรรยายว่าคุณอยากได้อะไรนะครับใส่เข้าไปนะครับซึ่งสิ่งที่คุณไม่สามารถ control ได้ในนี้มี สอง อย่างด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมให้ดูภาพเพื่ออธิบายให้ฟังนะครับเดี๋ยวนี้ผมทำกราฟิกเยอะนะถูกไหมปกติแล้ว Copilot Studio Anatomy เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้มาแหมภาพจะขยายก็ไม่เต็มซะอีกไม่ต้องขยายก็ได้นะเอาประมาณแบบนี้แล้วกันนะครับ Copilot Studio Anatomy ประกอบด้วยอะไรบ้างครับ Workflow Instruction อันดับที่หนึ่งนะครับถัดมา Trigger จุดที่ทำให้มันเริ่มทำงานถูกป่ะอันที่ สาม ประกอบด้วย Action จะไปปฏิบัติการอะไรส่งเมล อัปเดตข้อมูล เซฟข้อมูล Backup Data อะไรก็แล้วแต่อยู่ใน Action นะครับ Knowledge นะครับเป็นแหล่งความรู้ที่ใช้นะ Orchestra Orchestrator ใช้ในการสั่งงานมันโดยรวม แล้วก็ Foundation Model พวก จี พี ที โฟร์ โอ นะเป็นกลไกสมองของมันที่ใช้ในการสั่ง กรณีถ้าเกิดเราใช้ Copilot Studio นะครับผมเราจะ control กลุ่ม Copilot Studio เราจะ control ได้แค่ตัว Workflow Instruction Trigger Action แล้วก็ Knowledge นะครับส่วน Orchestrator การไหลของมันเนี่ยการควบคุมการทำงานของมันทั้งหมด แล้วก็ตัว Foundation Model อย่างเช่นตอนนี้ใช้ จี พี ที โฟร์ โอ อยู่ถูกไหมจะควบคุมโดย Microsoft ในกล่องดำเราปรับแก้ไม่ได้ แต่ถ้าคุณอยากจะปรับแก้คุณไป Azure เอ ไอ Foundry เลยนะครับ อันใหม่ปรับชื่อมาจาก Azure เอ ไอ Studio นะครับผมอ่ะอธิบายสั้นๆ แค่นี้แล้วกันนะ เวลาใช้เรา control อะไรได้บ้างนะครับ กลับมาที่ Agent Builder ของเรา กรณีที่เกิดอยากจะสร้าง Agent Builder นะครับผมหลักการง่ายๆนะครับผมอ่าถ้าเกิดคุณไม่มี license นะบอกคุณไม่มี license หน้าตาคุณจะประมาณแบบนี้นะไม่มีตัว Agent ให้คุณกดตรงนี้นะอ่ากดซ่อนไม่มีนะ ไม่มีอะไรเลยนะ ตรงนี้ถูกปะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมี license แล้วนะครับสามหกห้า คุณสามารถเข้ามาปุ๊บแล้วคุณก็กดสร้าง Agent ได้ หลักการการสร้าง Agent ง่ายมากนะครับ กดสร้าง Agent ตัวนี้ถ้าเกิดเรียกใช้ Agent ตัวเก่านะ กดปุ๊บเรียกปุ๊บใช้งานได้เลยนะอ่าตัวเก่าก็ประมาณแบบนั้นง่ายๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณจะสร้างมันขึ้นมาใหม่นะครับ หลักการที่บอกคือกดสร้าง Agent ตัวนี้อันนี้ช่างมันก่อนเนาะอ่ะกดสร้าง Agent ขึ้นมานะครับเขาจะให้เราบรรยายว่า Agent ตัวนี้ควรมีหน้าที่อะไรนะครับ ตัวแรกเลยผมอยากให้เขาเป็นผู้ช่วยโครงการในการเกี่ยวกับการปลูกชานะ Market Trend เกี่ยวกับเรื่องชาต่างๆนะครับ แต่ต้องบอกนิดนึงพอดีว่าอันนี้เขาจะตอบเราเป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะตอนนี้นะครับ อันนี้ผมเตรียมตัว prompt มาเรียบร้อยนะว่าเขาควรจะมีหน้าที่อะไรนะ อันนี้ผมขออนุญาตเตรียมมาก่อนแล้วกัน ผมก็อาจจะสั่งเข้าไปช็อตเดียวเลยแบบนี้ อ้าวตัวอักษรเต็มไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอลบขอลบขอลบนิดนึงลบนิดนึงอ่าลบบ้างลบบ้างนะให้เห็นว่ามันสร้างได้ มันสร้างได้อ่าแบบนี้ปุ๊บสั่งมันเดี๋ยวมันจะเริ่มทำงานคล้ายๆกับ จี พี ที My จี พี ที เลยถูกไหมแอบแต่อันนี้เป็นแบบของ Microsoft และเป็นระดับ Enterprise นะครับใช้งานง่ายเหมือนกันนะครับผมผูกต่อกับระบบภายในได้ค่อนข้างดีเหมือนกัน เขาก็เริ่มสร้างแล้วเอออยากจะชื่อเป็น Tea Project Assistant โอเคหรือเปล่าผมก็ตอบโอเคนะครับผมโอเคอยู่แล้ว ผมเป็นคนง่ายๆเอ๊ะเป็นคนง่ายๆนะครับอยากจะคุยอะไรต่อโอเค ต้องบอกว่า define instruction ไหมอยากให้เน้นเกี่ยวกับเรื่อง avoid behavior อะไรหรือเปล่าโอเค สมมติผมโอเคกับมาแล้วไม่เป็นไรนะ ผมก็มาปรับอีกแบบหนึ่งคือแบบ configure แทนต่อนะ อันแรกเป็น description แบบบรรยายถูกไหมอันถัดมาคือคุณใส่ไปเลยอยากเขาทำอะไรได้นะครับ อันเนี้ยผมก็สามารถใส่เต็มๆได้ เมื่อกี้ที่ผมพยายามจะใส่ไปใช่ป่ะจริงๆผมแอบมาก๊อปวางไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน ปุ้ง <laughs> เรียบร้อยนะหลักๆก็คือมีหน้าที่ในการแนะนำโครงการให้นึกถึงแล้วกันถ้าเรามีคนที่ทำโครงการหลายคนนะครับหรือมีสมาชิกทีมเข้ามาใหม่เราอยากจะเอา knowledge เหล่านี้ให้เขานะครับที่ใช้ในการทำงานในโครงการพร้อมกันฉะนั้นมันจะดีกว่าไหมถ้าเกิดคุณมีตัว agent ตัวนี้สามารถบรรยายทุกอย่างได้หมดเลยนะครับหลักการคือผมใส่ instruction ไปแล้วเขาจะทำตามที่ผมสั่งนะครับอันถัดมาเราจะใส่ knowledge คือแหล่งความรู้ที่ในมันสมองเขาเราต้องใส่เข้าไปให้เขารู้ว่าคุณควรจะรู้อะไรนะครับข้อดีก็คือคุณสามารถต่อเชื่อมกับแหล่งข้อมูลอย่างเช่นตัว SharePoint ได้เลยด้วยนะอ่ากรณีแบบนี้ผมกด browse นะครับผมกด browse แบบนี้เข้ามานะครับกด browse แล้วผมก็อาจจะไปหาไฟล์นะครับที่มีอยู่นะอาจจะเตรียมไฟล์ไว้เรียบร้อยแล้วเกี่ยวกับเรื่อง tea ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดไม่มีไม่เป็นไรคุณสามารถอัปโหลดได้เลยตรงๆนะครับ drag and drop ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่กรณีที่ผมอัพมาแล้วผมก็เลือกตัว tea แบบนี้นะครับไฟล์ที่ support ลืมกดให้ดูนะเขาจะบอกว่ามี Doc นะครับ text P PowerPoint อะไรต่างๆ เอช ที เอ็ม แอล พวกนี้ Excel ไม่มีนะ ผมลองแล้ว จริงๆในไฟล์ผมมีถึง สี่ ไฟล์ด้วยกันตรงนี้นะครับ แต่ว่า พอดีมันเป็น Excel อันหนึ่งมาเลยหายไปแอบไม่เป็นไร สาม ไฟล์ก็โอเคเหมือนกัน ผมเลือกไฟล์เสร็จเรียบร้อย ผมกด select ต่อนะครับผม กด select ต่อเรียบร้อย พอดีหูฟังมันหลุด <laughs> แอบเรียบร้อยต่อถูกป่ะ อยากให้มัน connect ต่อเว็บไซต์หรือเปล่า ถ้าไม่ connect ต่อคือข้อมูลบนเว็บไม่ต้องเอามา ถ้าเกิดจะให้เขาเอาเอาข้อมูลบนเว็บมาด้วย เอามา มันก็จะดีกรณีสมมติเราอยากจะวิเคราะห์ข้อมูลที่อยู่ในไฟล์ปัจจุบัน แล้วก็เปรียบเทียบกับข้อมูลที่เป็นเทรนด์ในอนาคต หรือข้อมูลที่มีอยู่ในตลาด เราก็สามารถใช้ web content ในการทำ RAG ดึงข้อมูลได้ Retrieval Augmented Generation ถูกไหมในการดึงข้อมูลตรงนั้นมาประกอบข้อมูลแล้วให้มัน ระบบมันสร้างข้อมูลออกมาให้เรา ก็จะสมบูรณ์มากขึ้นใกล้เคียงมากขึ้น แต่จะหลอนมากขึ้นหรือเปล่าไม่รู้แล้วแต่ชุด prompt ของเราที่สั่งงานเข้าไป กว้างเกินไปก็หลอนง่ายเหมือนกันระวังด้วยนะครับผม ก็ต้องบอกว่าถัดมาเดี๋ยวมี coming soon action action คืออะไรครับ จะเห็นว่าปกติจะถามตอบได้ใช่ปะถ้าใครคุ้นเคยกับตัว MyGPT MyGPT เวลา action ของเขาคืออะไรฮะ create action คือคุณสามารถไปต่อพวก เอ พี ไอ ต่างๆ ได้ แต่คุณต้องเขียนเอง บางทีเราอยากจะใส่ เอ พี ไอ ต่างๆ ถูกไหมอ่า weather เงี้ยก็มี เอ พี ไอ แล้วคุณก็เวลาคุณพิมพ์เกี่ยวกับเรื่องเอออากาศวันนี้เป็นยังไง มันก็จะไปดึงข้อมูลอากาศมาให้อะไรประมาณนี้เราอาจจะถามคุณเกี่ยวกับเรื่อง post อ่า pass เรื่องอะไรนะรหัสไปรษณีย์นะครับเรื่องเกี่ยวกับจังหวัดประเทศอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่แบบลักษณะของ action ของตัว Copilot ตัวอันเนี้ยนะครับเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวผมอัปเดตแต่ว่าผมมีทำไว้ในคลิปที่เป็นตัว Copilot Studio หนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วเรียบร้อยนะครับมีอธิบายเกี่ยวกับเรื่อง action ว่ามันทำอะไรได้นะครับต่อ Power Automate Flow ดึงข้อมูลต่างๆ ส่งข้อมูลไปอะไรก็แล้วแต่ส่งมงส่งเมลแบบนั้นเลยนะครับอยากให้มันมีความสามารถในการสร้างรูปหรือเปล่า ถ้าต้องการบอกเลย เผื่ออยากจะใช้ไปสร้างรูปไปด้วยแอะก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ prompt starter อยากให้เขาทำข้อมูลเกี่ยวกับอะไรบ้างตัวนี้เราก็เลือกเขาเลยว่าเฮ้ยตอนนี้มันก็จะมีให้เราสามารถเข้ามาปุ๊บกดได้เลย ให้นึกถึงอย่างนี้แล้วกันผมเป็นสมาชิกใหม่ในทีม แล้วผมเข้ามาไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องตัวนี้แล้วเขาบอกว่าอ้าวโอเค ไปคุยกับ agent ตัวนี้หน่อย โยนมาให้ผมผมก็อาจจะอยากรู้ว่าเอ้ยมันมีอะไรที่ผมต้องการสนใจกับมันบ้างหรอ ผมก็อาจจะมีตัว prompt starter ตัวนี้ช่วยผมได้นะครับ maximum ที่ add ได้ทั้งหมด หก รายการด้วยกันนี่ครับผมอะไรไม่อยากได้ก็ ลบทิ้งไปอย่างเช่น problem solving feedback ลบทิ้งแล้วกันนี่แล้วคุณก็ add ใหม่ได้แล้วแต่คุณ สมมติเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้พร้อมเรียบร้อยใช้คุณกดง่ายๆ กด create ไปเลยปุ๊บ create ครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับผม อันนี้เนี่ยมันจะจัดเก็บใน ผมยังหาไม่เจอ <laughs> จัดเก็บที่ไหนเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะฮะมันสามารถโหลดเป็นไฟล์มาจัดเก็บได้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูอีกทีมันเก็บที่ไหนนะครับ แต่หลักๆแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยกันนะอ่ามันก็ใช้เวลาสักครู่หนึ่งอันนี้เสร็จแล้วถูกป่ะ อ๋อเสร็จแล้ว เสร็จแล้วคืออันนี้เกิดเรา copy ตัว ยู อาร์ แอล เนี่ยนะครับ เราจะเอาไปสามารถเปิดตัว Copilot ได้เลยนะผมเปิดให้ดูแบบนี้นะครับ ผมก็จะแสดงตัว Copilot ออกมาให้เราว่าเอ้ยนี่ตัว Tree Project นะเรียบร้อยคุณอยากจะเปิดเขาหรือเปล่า ถ้าคุณอยากเปิดเขากด Open ครับ แล้วเขาก็จะ Open ตัว BitChat ให้เราแบบนี้นะครับผม แล้วก็เรียกตัว T Project Assistant มาใช้งานได้ ซึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดเราบอกว่าเราเป็น คนที่เข้ามาใช้งานอาจจะเลือกตัวนี้ในการกดนะ เรื่อง prompt อะไรพวกนี้มันก็ธรรมดานะ ง่ายๆ basic คือคุณอยากได้ข้อมูลอะไรนะครับ อ้างอิงคุณสามารถกด prompt เข้าไปได้นะครับผม อันนี้ก็มีข้อมูลที่ผมอยู่ในไฟล์ที่ผมจัดเก็บส่งเข้าไปได้นะครับ ถามไทยตอบไทยนะครับผมนะโอเคนะถามได้อยู่แล้วนะอ่านลองก่อนลองก่อนเดี๋ยวหาว่าโม้ถูกไหมว่าจริงหรือเปล่าถูกป่ะอ่านะครับผมอ่า อธิบาย ธุรกิจ ของตลาด ชา แบบนี้สมมติเนี่ยก็ส่งเข้าไปเขาก็จะ บรรยายออกมาให้เราแบบนี้ชาเติบโตอะไรยังไงเงี้ยก็แล้วแต่นะว่า Special Type มีอะไร เขาก็บรรยายมาให้ อันนี้ง่ายๆนะผมไม่ได้ปรับ prompt อะไรนะครับผมแต่วิธีการที่คุณจะใช้มันนะครับนอกจากที่จะไปกดลิงก์เมื่อกี้แล้วนะครับจริงๆคุณสามารถเข้ามาหน้านี้ได้ตรงๆเลยกด Copilot แบบนี้ถูกไหมเวลาสมมติเราอยากจะพิมพ์ ข้อมูลนะครับหรือว่า มีการ คุยอะไรอยู่นะครับขั้นต้นอยู่แล้วอยากจะเรียกเขามาใช้อ่ะคุณสามารถเรียกง่ายๆ อย่างเช่นกด at sign ตัวนี้นะนี่ผมสร้างรูปอยู่ช่างมันเถอะ at sign มาผมก็สามารถกดเรียกได้เลยแต่บางทีผมเผลอไปสร้างชื่อซ้ำกัน หรือคุณมากด at sign ตัวนี้แล้วก็ เรียก at sign ตัว T project นี้ขึ้นมานะครับเขาก็จะเรียกแล้วคุณก็แชทในบริบทของเขาที่คุณต้องการนะครับ อ่า ชาอะไร ขายดีนะสมมตินะอ่าง่ายๆ <laughs> อันนั้นปล่อยไปเนี่ยเขาก็ไปเรียกตัว T Project Assistant ขึ้นมาให้ว่าชาอะไรขายดีเขาก็จะมีอธิบายข้อมูลต่างๆ ให้เราอย่างง่ายดายแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมเอ่ยนะเราก็จะมีวิธีการเรียกใช้ประมาณแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่า ลักษณะแบบเมื่อกี้คุณจะบอกว่าอืมอย่างนั้นอยากจะรู้จังเลยว่า ไอตัว Copilot พวกนี้ทั้งหมดเก็บอยู่ที่ไหนในวิธีการเข้าของเขาประหลาดมาก ประหลาดมากจริงๆนะครับคุณต้องมากดตัว create agent แบบนี้ คุณต้องมากดลักษณะคือ view all agent แบบนี้นะครับ แล้วก็คุณก็จะเห็นทั้งหมดเนี่ย งงไหมแล้วคุณอยากจะแก้ตัวไหนคุณก็กดเข้าไปแก้อย่างนี้ มันก็จะเข้าไปแก้ให้แล้วมันสามารถเซฟได้แชร์ต่างๆได้นะครับออกไปนะครับแต่เวลาการแชร์ตัวบอทตัวเมื่อกี้นะครับผมอย่างที่เห็นนะเมื่อกี้เรามีการ กดมาแล้วถูกไหมอันนี้ผมกดอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะกดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็เข้ามาตัว view all agent ตัวนี้นะครับแล้วผมก็ เข้ามากดที่ตัวตัวนี้แล้วกันนะสมมตินะอ่าแล้วสมมติผมอยากจะแชร์ให้กับคนหนึ่งคือคนนี้อาจจะเป็นพนักงานครึ่งซึ่งเข้ามาใหม่ เข้ามาใหม่การเข้ามาใหม่ก็คืออะไร ไม่มีอะไรเลยอ๋อไม่มีอะไรเลยนะสมมติเป็น Copilot สมมตินะเห็นไหม มาใหม่มาใหม่ขนาดว่ายังไม่มีอะไรเลย แต่ว่าใส่ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า Copilot License ให้เขาเรียบร้อยอย่างเงี้ย แต่เขาก็ไม่มีตัว Agent ให้ใช้ถูกไหมแล้วบอกว่า เอ้ย เข้าโปรเจกต์ใหม่ เดี๋ยวเราจะทำโปรเจกต์เกี่ยวกับชาร่วมกัน งั้นคุณเอาไอ้บอทตัวนี้ไปศึกษาอะไรกัน ผมก็กดแชร์ถูกป่ะ แล้วก็บอก specific นะมันต้องเป็นแบบเป็น security group เนาะ ให้เขาทั้งกลุ่มเนี่ยใส่เข้าไปอาจจะพวกพนักงานใหม่อยู่ในกลุ่มพวก new employee พวกนี้ แล้วคุณก็สามารถปล่อยให้เขาไปได้เลยนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นตัว Copilot Agent นะครับ Microsoft Copilot Studio Agent Builder นะครับ เป็นตัว Lightweight นะครับ ที่คุณสามารถสร้างตัว Agent ขึ้นมาได้นะครับ แต่ว่าถัดไปเดี๋ยวเขาจะมีการสร้างพวก Action ได้นะครับ เดี๋ยวเราต้องมาดูกันต่อนะตอน Action มานะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้ถ้าเกิดอยากจะไปมันต้องไป create action ในตัว Copilot Studio ต่อนะครับ ซึ่งไปดูในตัวของผมก็ได้ แต่มันยังไม่มาตอนนี้เราก็กดอะไรดูไม่ได้ถูกไหมสร้างลงสร้างรูปได้ ดึงข้อมูลจากเว็บไซต์ได้นะครับ คล้ายๆกับตัว MyGPT เลยยังไงยังไงวันนี้ฝากไว้ด้วยสำหรับตัว Copilot Copilot Studio Agent Builder ชื่อยาวเหลือเกินนะครับก็จะเรียกได้ พบกันใหม่ตอนหน้ากับ TheCITIZEN สวัสดีครับ แต่อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องกันด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยยิ่งดี พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ